เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราอย่างทางมานูเอล อูกาเต้มิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยกันก่อนเลย แม้ว่าเขาจะไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่ก็เป็นคนหนึ่งที่มีชื่ออยู่ในลิสต์ที่ทางลิเวอร์พูลต้องการตัวหลังทีมของเรามีการติดตามดูเขามาตั้งแต่สมัยที่ทางอยู่กับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางสปอร์ติ้งลิสบอนจนกระทั่งเจ้าตัวได้ย้ายมาอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์แมง ทว่าล่าสุดตัวของนักเตะเองก็ใกล้จะไปลงเอยกับทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราและเขาก็กำลังจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่รายที่สามของทางเรดเดวิลในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากทางโจชัวเซิร์กซี่ดาวยิงดัชแมนที่ย้ายมาจากทางโบโลญญาในศึกเกาโชเซเรียอาและเรนี่โยโรปะกลังดาวรุ่งจากลิวในศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสตามลำดับ ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องดังกล่าวข้างต้นก็คือทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะหลังจากทาง Red Devil เองสามารถตกลงเงื่อนไขต่างๆกับตัวของนักเตะได้หมดแล้วจะเหลือก็เพียงขั้นตอนของการเคลียร์ค่าตัวกับทางต้นสังกัดของเขาให้ลงตัวเท่านั้น แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับมานูเอล อูกาเต้ได้หมดแล้วโรมาโนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง พวกเขามีการหารือกันถึงรายละเอียดต่างๆในเรื่องของสัญญาและตัวของนักเตะเองก็มีความกระตือรือร้นที่อยากจะย้ายไปอยู่กับทางยูไนเต็ดแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ไปลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามที การพูดคุยระหว่างสโมสรกับทางเปแอสเชยังคงดำเนินต่อไปแล้วมันก็ยังมีอีกหลายสโมสรที่มีการติดต่อสอบถามเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ตัวของอูกาเต้เองก็ใช้บริการเอเย่นผู้ดูแลผลประโยชน์ให้กับเขาเป็นคนเดียวกันกับทางเลนี่โยโรซึ่งนั่นก็คือทางฮอเก้เมนเดส เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวภายในทีมของเราเองกันบ้างหลังจากทางอาร์เนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนใหม่ของทีมเรามีการเรียกรวมพลนักเตะให้กลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาแล้ว ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง เดด โอ ซี คอป สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมาเปิดเผยเลยว่านักเตะคนหนึ่งที่สามารถสร้างความประทับใจให้กับบรรดาทีมงานสตาฟโค้ชใหม่ของสโมสรเราและรวมไปถึงตัวของสล็อตเองได้มากที่สุดระหว่างการฝึกซ้อมตลอดช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือทางเซฟฟันเดนเบิร์กปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลชาวดัชของเรานั่นเอง เมื่อเขาเพิ่งกลับมาจากการยืมตัวที่ไมนซ์ศูนย์ห้าในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว และนั่นก็ทำให้เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมระหว่างช่วงเวลาเหล่านั้น เรียกได้ว่ามันเป็นการย้ายทีมแบบยืมตัวที่สามารถชุบตัวให้เขาดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของตัวเองออกมาได้อย่างแท้จริง หลังจากครั้งหนึ่งตัวของทางฟันเดนเบิร์กก็เคยได้รับการยกย่องจากทางสื่อมวลชนว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวตายตัวแทนหรือเป็นเวอร์กิลฟันไดคนต่อไปแห่งทีมแอนฟิลด์ได้ แม้จนถึงปัจจุบันเองเจ้าตัวจะยังไม่ได้รับโอกาสให้แสดงฝีเท้าของเขาออกมาเท่าที่ควร แรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นที่เชื่อกันว่าตัวของฟันเดนเบิร์กอาจจะถูกขายออกไปในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เพื่อเป็นการระดมทุนเข้าสู่ทีม แต่หลังจากที่เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดระหว่างการฝึกซ้อมดังกล่าว ประกอบกับทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเราก็มีวิสัยทัศน์ในการจะให้บรรดาโอกาสกับนักเตะดาวรุ่งทั้งหลายทำให้แนวโน้มในตอนนี้มันมีโอกาสสูงมากที่ตัวของทางฟันเดนเบิร์กนั้นจะได้อยู่กับทีมของเราต่อไปในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเขาสามารถรักษาผลงานได้แบบนี้เอาไว้ต่อไปในการเดินทางไปทัวร์ร่วมกับสโมสรของเราในช่วงปรีซีซั่นนี้ ไหนๆก็พูดถึงในส่วนของแนวรับกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูเป้าหมายการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันบ้าง เมื่อนี้ก็ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ หลังจากการอำลาสโมสรไปของทางโจเอลมาติปปักหลังมากประสบการณ์ที่หมดสัญญากับทีมไปเมื่อช่วงปลายเดือนที่แล้ว และหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวพัวพันกับทีมของเราอยู่ก็คือมาร์คเกฮี เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่งจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่ซึ่งเขาก็ไปโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดให้กับทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษในการแข่งขันศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เมื่อพวกเขาสามารถกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะไปพ่ายให้กับทีมแชมป์อย่างทางทีมชาติสเปนอย่างน่าเสียดาย อย่างไรก็ตามจากผลงานส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมดังกล่าวของทางเกฮีก็ทำให้เขามีรายชื่อติดทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ดังกล่าวอีกด้วยและได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำซึ่งนอกจากทางลิเวอร์พูลของเราแล้วก็ยังมีชื่อของทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ยูเวนตุส บาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดที่ก็ต่างอยากได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครอง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sports สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็มีการระบุออกมาว่าจากการที่ทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมีการตั้งค่าตัวของทางจารัดเบทเวดกองหลังตัวเก่งของพวกเขาเอาไว้ที่สนนราคา เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ก็ทำให้ทางคริสตัลพาเลซเองมองว่าค่าตัวของเกฮีนั้นก็ไม่ควรจะต่ำกว่าตัวเลขดังกล่าว อย่างไรก็ตามทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็ออกมาย้ำเตือนในประเด็นนี้ว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ไม่สนใจจะเล่นตามเกมของทางคริสตัลพาเลซและพร้อมที่จะถอนตัวหากพวกเขายืนกรานอยากจะได้ค่าตัวแบบโอเวอร์เช่นนั้น ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวากัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรก็ยังคงไม่มีความคืบหน้าออกมาทำให้ล่าสุดทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดพร้อมจะฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นในการเข้าทาบทามนักเตะและผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้อย่างทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกด้วย เรอัลมาดริดกำลังรอดูสถานการณ์อยู่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสำหรับเคสของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับทางลิเวอร์พูลนะเรื่องอนาคตของนักเตะจะเป็นอย่างไรพวกเขาก็คอยมองดูอยู่โลมาโนกล่าว เรอัลมาดริดเองชื่นชอบการเซ็นสัญญากับนักเตะที่เหลือสัญญาอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและนั่นก็ทำให้พวกเขาคอยติดตามดูสถานการณ์ของพวกเขาเหล่านี้ซึ่งเทรนต์เองก็ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นด้วย มันเป็นเงื่อนไขที่ทำให้พวกเขากลุ่มความได้เปรียบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของราคาเมื่อสัญญาของนักเตะที่กำลังใกล้จะหมดลงจะทำให้ทีมที่เป็นคนฝ่ายซื้อมีอำนาจต่อรองได้มากกว่า สิ่งที่น่าสนใจสำหรับเคสของเทรนต์ก็คือจูดเบลลิงแฮมเองเป็นคนแนะนำเขาให้กับทางเรอัลมาดริดด้วยและเขาก็ได้พูดถึงเพื่อนรายนี้เอาไว้ในเชิงบวกเป็นอย่างมาก ทั้งนี้นอกจากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นที่ได้รับการยืนยันจากทางโลมาโนออกมาแล้วทางทีมทอล์กอีกหนึ่งสื่อชื่อดังจากประเทศอังกฤษเองก็มีการลงรายละเอียดเพิ่มเติมในประเด็นนี้เอาไว้อีกด้วยว่าแม้ทางลิเวอร์พูลจะไม่อยากปล่อยตัวนักเตะออกไปแต่มันหากไปถึงจุดที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดได้พวกเขาก็มีการเตรียมแผนการสำรองเอาไว้ด้วยด้วยการตั้งค่าตัวของทางเทรนต์เอาไว้ที่ตัวเลข แปดสิบ ล้านยูโรแม้ว่าเขาจะเหลือสัญญากับทีมของเราอีกไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้วก็ตามที เมื่อพูดถึงความเป็นไปได้ในการจะเสียทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนออกจากสโมสรของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องการหาตัวตายตัวแทนของเขากันบ้าง หลังจากทางบิลสำนักข่าวชื่อดังของประเทศเยอรมันก็ได้ตีข่าวใหญ่คู่ขนานกันออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลจะใช้โอกาสนี้ในการเร่งเครื่องเพื่อเซ็นสัญญากับทางเชเรมี่ฟริมปงแบ็คขวาตัวเก่งของทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนเข้ามาทดแทนในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้น หลังจากตัวของนักเตะเองก็มีการส่งสัญญาณแรงๆออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลคือทีมที่เขาอยากจะย้ายไปเล่นด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของฟริมปงเองก็มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาถูกระบุเอาไว้ในสัญญาของเขาที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านยูโร ซึ่งมันจะมีผลถึงแค่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ นั่นหมายความว่าลิเวอร์พูลจะต้องทำงานแข่งขันกับเวลาให้ทันเส้นตายดังกล่าวในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้า ในการเซ็นสัญญากับเขา ซึ่งหากทีมของเราประสบความสำเร็จ และสามารถที่จะขายเทรนต์ออกไปตามสนนราคาที่เราได้ตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข แปดสิบ ล้านยูโร มันก็จะทำให้เราสามารถได้ตัวตายตัวแทนที่มีความเหมาะสม แถมก็ยังเหลือเงินเข้าสู่สโมสรแบบเหนาะๆถึง สี่สิบ ล้านยูโร เอาไว้ลงทุนในส่วนอื่นต่อไป อย่างไรก็ตามด้วยเวลาที่จำกัดดังกล่าวข้างต้น เราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดว่าแผนการที่ทางริชาร์ดฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาของเราและไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ด้านฟุตบอลได้วางเอาไว้นั้น มันจะเป็นไปตามแบบนี้หรือไม่อย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ